มา ยี่สิบแปดครับ โอเค งูเห่ากัดคนตายทันทีครับเขาบอกว่างูเห่าเนี่ยถ้ามันกัดคนอ่ะคนจะตายทันที แดงถูกงูเห่ากัดเอาข้อไหนดีครับ แดงตายทันทีไหมพี่เห็นน้องหลายคนตอบแดงตายทันทีอ่ะ ประมาณเนี่ยอือฮึ เห็นหลายคนตอบแดงทันทีโอเคคำตอบก็คือสรุปไม่ได้นะครับน้องๆอาจจะงงพี่ครับทำไมเหรอครับเพราะว่าแดงอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะครับแดงอาจจะเป็นชื่อน้องหมาก็ได้ แดงอาจจะเป็นชื่อสุนัขก็ได้ครับ หรือว่าแดงอาจจะเป็นชื่อน้องแมวก็ได้ ชื่อแมวก็ได้หรือว่าแดงอาจจะเป็นคนจริงก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้ไงครับประมาณนั้นเพราะนั้นเราสรุปไม่ได้ว่าแดงเนี่ยเป็นชื่อของคนหรือเปล่าไม่รู้ไงเพราะนั้นก็เลยสรุปไม่ได้นั่นเองนะครับ ได้นะโอเคต่อไปครับเอ่อมะลิมีสีขาวครับ มะลิเนี่ยเป็นสีขาว ใช่กุหลาบสีแดงครับ กุหลาบเนี่ยเป็นสีแดง ฉะนั้นเฟื่องฟ้าจะสีอะไรเฟื่องฟ้าเนี่ยมีหลายสีใช่ไหมครับแต่ว่า เออแม่งไม่เห็นโยงอะไรกันเลย ไม่มีตัวไหนที่มันโยงกันเลยนะครับ อืมสรุปไม่ได้ครับจริงๆสรุปไม่ได้เลยนะเพราะนั้นน้องๆจะเจอแบบนี้เยอะนะแบบที่แบบว่ามันพาเราอ่านแล้วเราก็งงเงินมึนมึนเงี้ยครับถ้าเราลองดูแล้วมันไม่มีตัวเชื่อมโยงกันเนี่ยก็คือตอบสรุปไม่ได้นั่นเองนะครับ เอาละต่อไปครับอันนี้อันนี้รู้สึกน้องๆหลายคนปวดหัวมากที่ที่คุยกับพี่นะข้อสามสิบเนี่ยครับเขาบอกว่าเขารักผู้หญิงบางคนเนี่ยครับอือฮึผู้หญิงบางคนเป็นคนสวย ผู้หญิงทุกคนเป็นคนน่ารักดังนั้นเอางงเลยครับงงเลยคือแค่นี้ก็อ่านแล้วงงเลย ประมาณนี้ โอเค นะฮะ ข้อสามสิบครับเขารักผู้หญิงบางคน โอเคเขารักผู้หญิงบางคนอ่ะ สมมติว่า อันนี้คือผู้หญิงผู้หญิงบางคนใช่ไหมผู้หญิงบางคนเป็นคนสวยโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเริ่มจากเซตคนสวยก่อนแล้วกันครับอันนี้คือคนสวย ใช่อันนี้คือผู้หญิงแล้วกันครับเซตของผู้หญิง อันนี้คือผู้หญิงนะครับ ใช่ตีความหมายอย่างนี้ก็คือผู้หญิงบางคนเป็นคนสวยแสดงว่าต้องมีผู้หญิงที่ไม่สวยผู้หญิงที่ไม่สวยก็คือสีข้างนอกครับสีเขียวสีเขียวคือผู้หญิงที่ไม่สวยผู้หญิงที่สวยก็คือสีเหลือง อ่าสีเหลืองคือผู้หญิงที่สวยนะครับเขารักผู้หญิงเอ่อผู้หญิงบางคนเป็นคนสวยอ่ะฮะถูกต้องสมการนี้ถูกต้องโอเคอันนี้อันนี้ใช้ไปแล้วผู้หญิงสวยทุกคนเป็นคนน่ารักครับ ผู้หญิงสวยทุกคนเป็นคนน่ารักแสดงว่าเคยต้องมีวงกลมอีกวงหนึ่งล้อมรอบวงคนสวยไว้แสดงว่าคนสวยทุกคนอันนี้คือคนน่ารักครับ ใช่คนน่ารักโอเค อ่ะฮะทุกคนนะเป็นคนน่ารักโอเคเขาบอกว่าเขารักผู้หญิงบางคนครับ แสดงว่าเขาจะรักผู้หญิงคนไหน แสดงว่าเขาไม่ได้รักผู้หญิงทุกคนใช่ไหมเขารักผู้หญิงบางคนแสดงว่าผู้หญิงที่เขารักเนี่ยจะมีองค์ประกอบไงก็คือจะมีไปได้กรณีไหนบ้างอันแรกสมมติถ้าเขารักผู้หญิงข้างนอกอันนี้คือผู้หญิงเขารักผู้หญิงที่ไม่สวยครับ เป็นไปได้ครับหรือเขาอาจจะรักผู้หญิง น่ารักก็ได้ครับอันนี้คือผู้หญิงน่ารักครับ น่ารัก ใช่นะครับ อันนี้คือเขารักผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็สวยครับ น่ารักแล้วก็บวกสวย อันนี้คือสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ จะเป็นพร้อมกันไม่ได้ จะเป็นได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอันไหนใช่ปะเพราะว่าเขาบอกว่าเขารักผู้หญิงบางคน อ่ะเขารักคนสวยจริงไหม เขารักคนสวยอาจจะจริงครับ ก็หนึ่งในสามถูกหนึ่งในสามถูกไหมเพราะว่าถ้ามันตกตรงนี้ก็คือถูกหนึ่งในสามเขารักน่ารักน่ารักก็คือน่ารักมีสองอันใช่ไหมน่ารักอยู่ตรงนี้ หรือว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็น่ารัก น่ารักคือสองในสามครับ ก็คือไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขารักเอ่อเขารักบางคนที่สวย ผู้หญิงบางคนที่สวย ถ้าผู้หญิงที่สวยก็หนึ่งในสามครับ เนี่ยหนึ่งในสามก็คือต้องตกตรงนี้นะ ใช่ เขารักบางคนที่น่ารักครับ บางคนที่น่ารัก บางคนที่น่า น่ารักอยู่ตรงนี้นะ ใช่ บางคนที่น่ารัก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไอ้คำว่าบางคนที่น่ารักเนี่ย แสดงว่าเขาสามารถรักคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงได้ด้วยดิ อืม บางคนที่น่ารัก เฮ้ย ไม่ได้ เพราะว่ามันจั่วมาแล้วว่าเขารักผู้หญิงใช่ไหม ก็ต้องโฟกัสที่ผู้หญิง ตัวนี้ถ้ารักคนที่น่ารักเนี่ย ก็คือจะมีแค่สองในสามนะครับ ใช่ เพราะนั้นสรุปไม่ได้ครับ ทั้งหมดเลย ก็คือไม่สามารถสรุปแบบฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย ใช่ ถูกไหม เพราะว่าเขาอาจจะไปรักคนอื่นก็ได้ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยมันมีความถูกแค่เอ่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบสรุปไม่ได้นะครับ คือถ้ามันจะตอบจริงๆ มันก็จะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ต้องต้องใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์น้องๆ เขาไม่ได้ถามว่าข้อใดเป็นไปได้มากที่สุดใช่ป่ะ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็เลยตอบสรุปไม่ได้นั่นเอง ต่อไปครับแนวสามสิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวเราต่อกัน โอเค น้องๆต่อข้อสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ไม่ยากนะ หลังๆก็ อันนี้จะเป็นแนวใช้กี่ข้อมูลนะครับ ใช่ ใช้กี่ข้อมูล โอเค ง่ายๆเลย ก็ง่ายๆเลยก็คือเขาจะมีโจทย์มาให้ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูว่าเราต้องใช้ข้อมูล A หรือข้อมูล B หรือว่าใช้เท่าไหร่ โอเค อ่ะ เขาบอกว่าที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเท่าไหร่ใช่ไหมโอ้นี่ง่ายเว้ย สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ กว้างเนี่ยก็คือ มีความกว้างเท่าไหร่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โอเคอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ที่ดินมีขนาดเบโอเค ก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหมสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันคือกว้างคูณยาว ใช่ เขาถามด้านกว้างใช่ไหมครับ โอเค กว้างคือเท่าไหร่ไม่รู้แหละ อือฮึแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือลวดที่ใช้ล้อมเนี่ย ข้อมูลแรกมีความยาวเท่ากับ A นะครับ ถ้าลวดยาวเท่ากับ A แสดงว่า A เนี่ยมันจะต้องเท่ากับสองกว้างบวกกับสองยาวใช่ไหมน้องๆ อือฮึก็ติดตัวแปรสองอันอยู่ดี หาไม่ยังยังหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่ดินมีขนาด B ตารางหน่วยครับ ที่ดินก็คือเอากว้างคูณยาวครับ กว้างคูณยาวเท่ากับ B คำถามคือแล้วมันแก้สมการได้ไหมตอบเฮ้ยเหมือนจะได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองดูนะ สมมุติว่า A A คือค่าที่เรารู้ใช่ไหม B คือค่าที่เรารู้ โอเค เราต้องการกอไก่นะครับ โอเค เพราะนั้นก็พี่ปรับนิดนึงนะครับ ก็คือให้เป็น B ส่วนกอไก่ ใช่ แล้วก็เท่ากับยอยักษ์ยาวใช่ปะเราไม่ต้องการยาว เราต้องการด้านกว้าง กอไก่คือกว้างนะครับ โอเคนะน้องๆกอไก่คือกว้าง โอเค ก็พอได้ตรงนี้แล้วก็แทนเลยครับแทนข้างบน ภาพที่ได้มาก็คือ a เนี่ยจะเท่ากับสองกอไก่นะครับ แล้วก็บวกด้วยบวกด้วย b ส่วนด้วยกอไก่ แต่ว่ามันมีสองอยู่ข้างหน้า ก็ต้องคูณสองเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ย จะตกขอบปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่เขียนดีๆหน่อยดีกว่า ใช่ก็คือสองนะครับ โอเค ก็คือเท่ากับเอ่อบวกด้วยสอง ตัวยาวเนี่ยกลายเป็น b ส่วนด้วยกอไก่ โอเค สามารถแก้สมการได้ไหม ตอบแก้ได้นะครับ ก็คือทุกอย่างให้มันอยู่ในรูปของกอไก่ โอเค พวกนี้พี่ก็เอ่อคูณกอไก่ตลอดนะครับ มันก็จะเป็น a กอไก่ใช่ไหม แล้วก็เท่ากับสองกอไก่กำลังสอง เหมือนสมการ quadratic นะ แล้วก็จะกลายเป็น สอง บี โอเค คำถามคือเราจะแก้ได้ไหม แก้ได้ครับ โอเค ก็คือจะเป็นกอไก่สองกอไก่กำลังสองนะฮะ แล้วก็บวกด้วย ไม่ไม่ต้องลบ ลบ a กอไก่ครับ ได้ได้นั่นเนาะ ลบ a กอไก่ คือยังไงข้อนี้ก็คือมันมันคิดได้นะ สอง บี แล้วก็เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ เฮ้ยต้องเป็นบวก สอง บี โอเค แก้ออกมาครับ มันอารมณ์ประมาณว่าเรา มันคือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองอะครับ ใช่ เราเราก็เราก็ลบ ax แล้วก็บวกด้วย สอง บี ถูกไหมกอไก่อ่ะฮะ ย้ายมาเป็นลบ ใช่ ก็ยังไงก็คือแก้ได้อยู่แล้วประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเราก็ต้องใช้สมการ quadratic นะครับ เพราะนั้นข้อนี้จะต้องใช้สองข้อมูลนะครับในการหาคำตอบถึงจะสามารถหาได้ โอเคนะอ่ะฮะน้องๆอาจจะบอกว่าพี่ครับแล้วถ้ามันแก้ออกมาแล้วถ้าแม่งใต้รูทติ้งติดลบอย่างเงี้ยล่ะ จริงๆอ่ะไอ้ตัวนี้ก็คือถ้าโจทย์มันบอกว่าเส้นลวดยาว A ครับ พี่คิดว่ามันมันไม่น่าติดลบนะ เพราะว่ามันน่าจะต้องเป็นตัวเลขที่มันสามารถใช้ได้จริง A เนี่ยน่าจะติดลบไม่ได้อยู่แล้วถูกปะอือฮึตามหลักจริงๆ เพราะนั้นข้อนี้น่าจะคิดได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องใช้เงื่อนไขทั้งสองอันตอบข้อสี่นะ โอเคได้นะครับ ต่อครับข้อสามสิบสองอือฮึเขาบอกว่ารถคันหนึ่งครับราคา สามแสน บาท โอเค สามแสนครับ เมื่อลดราคา Q เปอร์เซ็นต์โอเคเอ่อและลดราคาต่ออีก P เปอร์เซ็นต์นะครับ ราคารถเนี่ยจะต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทหรือเปล่าอ่ะฮะ โอเค เรามี สามแสน ใช่ไหมครับ อ่า พี่เขียนข้างล่างเลยกันนะ ตัวนี้ สามแสน สามแสน บาท ศูนย์ยังไม่ครบ โอเค ครบแล้ว เอ่อ ลดราคา Q เปอร์เซ็นต์ลดราคา Q เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม Q มันคือ ถ้าเป็นข้อมูลแรกคือ Q เท่ากับ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ โอเค พี่เอาเลยนะ ถ้าเราลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเราเหลือเท่าไหร่ เราจะเหลือ แปดสิบสาม ใช่ไหมครับ อือฮึดูดีว่าเราจะราคารถจะเหลือเท่าไหร่ โอเค อ่ะ ข้อนี้ก่อนเลย เดี๋ยวพี่ขอคูณเลขนิดนึงนะครับ สามแสนคูณแปดสิบสามส่วนร้อย โอเค เท่าไหร่วะ สามแสน ใช่ครับ แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ใช่ คูณด้วยแปดสิบสามได้เป็น สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ สองสี่เก้าเอ้ย คือแค่นี้มันก็ต่ำกว่าแสนห้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย คือแค่ข้อมูล แค่ข้อมูลที่หนึ่งก็ตอบได้แล้วครับว่ามันต่ำกว่าแสนห้าจริงๆ ราคารถต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทหรือไม่ตอบใช่เลยครับ ใช่ ไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่สองเลยนะ อืม ใช่ ก็คือต่ำกว่าเลยใช้ข้อมูลแรกนะครับ คำถามในการในทางกลับกันก็คือ แล้วถ้าเราใช้ข้อมูลที่สองเนี่ย เราจะตอบได้ไหมอ่ะฮะ สมมติถ้าเราใช้ข้อมูลสองข้อมูลเดียวนะฮะ พี่ลองดูนะ พี่ว่าไม่น่าได้วะ ใช่ไหม อ่า สามแสน โอเค ถ้าเราใช้ข้อมูลที่สองข้อมูลเดียวก็คือจะเหลือเก้าสิบใช่ไหมครับ เพราะว่ามันลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเก้าสิบ อือฮึ โชะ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  ไม่น่าได้ สอง สองแสนสอง น่าจะราวสองแสนเจ็ดนะครับ ก็คือยังไม่ต่ำกว่า ยังไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เพราะนั้นข้อมูลเดียวก็เพียงพอครับผม ตอบข้อหนึ่งนะ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ คิว แค่ข้อเดียว ไม่ยากนะครับ ไปต่อครับ โอเค ต่อไปตัวนี้จะเป็นแนวเชาน้องๆ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลองวาดรูปดู โอเค ตัวนี้เขาบอกว่า เอ บี ซี ครับ ยืนเป็นวงกลมอ่ะ วงกลม วงกลมใช่ไหม มี มีกี่คนนะ มีหกคน จัดเลยครับ หกคนของเรา อ่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างนั้น ก็หกคนอยู่งี้ โอเคครับ โดยเขาบอกว่าสองคนเนี่ยมีทั้งที่แบบจับมือไขว้กัน แต่ไม่ได้ยืนติดกัน ท่านทราบว่า A ยืนตรงข้ามกับ D อ่ะ เอาก่อนเลย เฮ้ย มันมีการจับมือกันด้วยเว้ย อ่ะ ตรงนี้ให้เป็น A แล้วกันนะครับ แล้วก็ D อ่ะ A กับ D ยืนตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันนะครับ ทุกคนหันหน้าเข้าหากันนะ อันนี้พี่ให้ทุกคนหันหน้าเข้าหากัน โอเค อ่ะ หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากันนะครับ โอเค เขาบอกว่ามือขวาของ C ครับ ไอ้ C อยู่ตรงไหนมาดู มือขวาของ C เอามาเขียนข้างนอกก่อน มือขวาของ C นะ อันนี้มือขวานะครับ มือขวาของ C จับกับมือซ้ายของ D อันนี้จับกับมือ น่าจะต้องจับงี้ ขวาของ C จับกับซ้ายของ D แสดงว่าไอ้ C ต้องอยู่ตรงนี้น้องๆ มือขวา D เอ้ยมือ อันนี้คือมือขวาของ C ใช่ปะจับกับมือซ้ายของ D อันนี้มือซ้ายของ D อ่ะโอเค C ต้องอยู่ตรงนี้แล้วแหละ โอเค อันนี้ข้อมูลนี้ไปแล้ว โอเค ข้อมูลนี้ไปแล้วครับ มือซ้ายของ E ครับ มือซ้ายของ E จับกับมือซ้ายของ C อ่า มือซ้ายของ C มือซ้ายของ E แสดงว่า E ต้องอยู่ตรงนี้น้องๆ แล้วทำไม E มันถึงใช้มือซ้าย หรือว่ามันจับแบบว่าเรารักโลกวะ เอาแบบอ้อมแขนอะน่าจะไขว้นะ โอเค อันนี้คือมือซ้าย E นะ แสดงว่ามือขวา มือขวา B ก็ต้องอ้อมอย่างงี้ดิ อืม ไอ E เนี่ยน่าจะต้องสลับแขนแล้วล่ะครับ ถูกไหมเนี่ย มือซ้ายของ E จับกับมือซ้ายของ C โอเค แล้วก็มือขวาของ E ครับ อือฮึจับกับมือขวาของ A เออ ถูก ใช่ จับกับมือขวาของ A ประมาณนี้ โอ้โห ซับซ้อนเว้ย แสดงว่าไอ้นี้ก็คือ A ก็ต้องมีมือซ้ายนะครับ เอ่อ อือหือจับกับมือขวา และมือขวาของ E จับกับมือขวาของ A โอเค E E อยู่ตรงข้ามกับ B นะครับ แสดงว่า A B ต้องอยู่ตรงนี้น้องๆ B ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค F ไม่ได้ไขว้มือ แสดงว่า F ต้องคนเดียวแล้วแหละ F มันต้องตรงนี้ ถ้า F ไม่ได้ไขว้มือแสดงว่า อ่าเราลองดูนะ ถ้า F ไม่ได้ไขว้มือแสดงว่ามือขวาของ F จะต้องเป็นงี้ แล้วนี้ก็ต้องงี้ โอเค อือฮึอันนี้ อันนี้ก็ต้องบังคับแล้วแหละ แสดงว่าเขาบอกว่าด้านเป็นวงกลมโดยมีเนี่ยสองคนจับไขว้มือแสดงว่า B ต้องไขว้มือครับ มันบังคับแล้วน้องๆ B ต้องไขว้มือ โอเค น่าจะต้องไขว้อย่างนี้แหละ อ่าอันนี้คือ B เพราะนั้นเขาบอกว่าใครอยู่ตรงข้าม C ใช่ไหมก็ตอบ F ครับ easy นะง่ายๆ อ่ะ F อยู่ ใช่ แล้วใครไขว้มือครับ คนที่ไขว้มือก็ E กับ B นะ E กับ B ก็คือ B กับ E อ่ะ ตอบข้อสองครับ easy ไหมง่ายนะ โอเค ต่อครับผม ไป ต่อไปนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับ ได้เปิดงานกาชาดนะครับ ขายสินค้าจำนวน ห้า ชิ้นนะครับ ได้แก่พวงกุญแจนี่โปสการ์ด เหรียญใช่ไหมที่ระลึก แล้วก็อะไรวะ เข็มกลัด แล้วก็อาหารว่าง โอเค ซึ่งนักศึกษาห้าคนคือ A B C D โอเค มี ห้า คนพอดี หนึ่งคนก็คือขาย หนึ่ง อันใช่ไหม รับดูสินค้าในบูธติดกัน โอเค บูธ บูธที่อยู่ติดกัน อ่ะ เรามาดูครับ เขาบอกว่าคนขายเหรียญที่ระลึกยืนติดกับ A เท่านั้น คนที่ขายเหรียญที่ระลึกยืนติดกับ A เท่านั้น แสดงว่าถ้าเรียงกันเป็นแถวใช่ไหมห้าแถวเงี้ยหนึ่งสองสามสี่เฮ้ย อันนี้มันเหมือนข้อสอบจริงของของปีก่อนหน้านั้นเลยนะ อันเนี้ยไอ้แบบนี้เลยน้องๆเนี่ยไอ้ที่ยืนเป็นเข้าแถวเนี่ย แล้วแบบนี้ออกเยอะมากนะครับ อันนี้จำไว้เลย คนที่ขายเหรียญแสดงว่า A ต้องอยู่ตรงนี้ครับ ใช่ หรือไม่ก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ A ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ ถูกปะก็แน่นอนว่ามันจะต้องแบบต้องต้องอยู่ริมอ่ะ คือคนขายเหรียญนะต้องต้องอยู่ริมแล้วล่ะถ้างั้นพี่ตรงนี้ขายเหรียญ ขายเหรียญแล้วกันนะ ขายเหรียญ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ว่าพี่เขียนขายเหรียญในเขียนขายเหรียญในกล่องดีกว่า โอเค จะได้ดูง่ายๆ โอเคครับ แสดงว่าตัวนี้คือขายเหรียญ เอาเลย ขายเหรียญ แล้วอันนี้คือ A ครับ A จะอยู่ตรงนี้ โอเค นะฮะ A ไม่ได้ขายโปสการ์ดและพวงกุญแจครับ โอเค แล้ว A เหลืออะไรบ้างอะ A ไม่ได้ขายโปสการ์ดและพวงกุญแจ A ก็จะเหลือเข็ม เอ่อ เอ่อ A ก็จะเหลืออะไรวะ เข็มอาหารว่าง เหลือเข็มกลัดกับอาหารว่างนะครับ บวกกับอาหาร ใช่ อาหารว่าง อันนี้คือ A โอเค เอ่อ B ขายเข็มที่ระลึกครับ ไอ้ B อ่า B ขายเข็มที่ระลึก B ก็คือขายเข็มระลึก แล้วแล้ว B อยู่ไหนก็ไม่รู้ เข็มที่ระลึก โอเค โอเค เอ่อ เข็มที่ระลึกเฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันระลึกสองอันวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหรียญที่ระลึกเหรียญไปแล้วนะครับ น่าจะต้องเข็มกลัดน้องๆ ไอ้ตรงนี้ต้องแก้นิดนึงนะ ขายเข็มที่ระลึกไม่ได้ น่าจะต้องเข็มกลัดแหละ เพราะว่าเหรียญมันไปตรงนี้แล้วใช่ไหมอ่ะ โอเค ก็ตรงนี้ก็คือ B ขายเข็มกลัดนะครับ ก็คือขายเข็มกลัดนั่นเอง โอเค ซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับคนขายโปสการ์ดนะครับ และคนที่ขายเหรียญที่ระลึก อือฮึแสดงว่าไอ้ B เนี่ย เก็บไว้ก่อน B ไม่ได้ อ่า B ขายเข็มกลัดซะ ซึ่งไม่ได้อยู่กับคนขายโปสการ์ด โอเคฮะ คนขายโปสการ์ดแล้วก็ เอ่อ และคนที่ขายเหรียญที่ระลึก อ่ะฮะ ก็ไม่ติดอยู่แล้ว อือฮึ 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 โอเค B จะอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ ยังไม่รู้ โอเค C ไม่ได้ขายของว่าง C ไม่ได้ขายของว่างครับ แล้วยืนติดกับ ยืนติดกับ อ่า E และ B แสดงว่า C เนี่ยต้องอยู่ตรงนี้แล้วน้องๆ มันบังคับแล้วแหละ ใช่ ส่วน E และ B เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆนี้ อาจจะสลับกันได้ E กับ B เนี่ยอาจจะสลับกันได้ ใช่ C ไม่ได้ขายของว่าง โอเค อาหารว่าง ถ้า C ไม่ได้ขายอาหารว่าง แสดงว่าไอ้ตัวนี้ก็คือ ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ขายอาหารว่างเว้ย อาหารว่าง อือฮึ ยืนติด คนขายของว่างยืนติดกับ D อ่า คนขายของว่างเนี่ยจะยืนติดกับ D และ B นะครับ ติดกับ D และ B อือฮึ ยืนติดกับ E และ B โอเค E และ B เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ต้องหาก่อนว่าไอ้คนขายของว่างเนี่ย พี่ว่าคนขายของว่างน่าจะต้องเป็น A แน่ๆเลยน้องๆ แม่งบังคับแล้วแหละ โอเค คนขายของว่างต้องเป็น A แล้วล่ะครับ อันนี้เข็มขัดเอาออก เพราะว่าเขาบอกว่าคนขายของว่างยืนติดกับ D แล้วก็ B ใช่ปะเอ่อ D และ B แสดงว่าไอ้ตัวนี้น่าจะต้องเป็น B แล้วส่วนตัวนี้น่าจะต้องเป็น D ครับ อืม น่าจะต้องเป็น D ใช่ แล้ว แล้วเอ่อ A นะน่าจะขายอาหารว่าง อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆแกะนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า B เนี่ยขายเข็มกลัดใช่ปะ B ขายเข็มกลัด อ่ะ โอเค ค่อยๆใส่ไปครับ โอเค B ขายเข็มกลัด โอเค ซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับคนขายโปสการ์ด แสดงว่าไอ้โปสการ์ดก็ต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม โปสการ์ดต้องอยู่ตรงนี้ อือฮึ และคนขาย อ่า ซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับคนขายโปสการ์ด และคนขายเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึก โอเค ไม่ ไม่ติดอยู่แล้ว เหรียญที่ระลึกมันอยู่คนแรก โอเคนะครับ อ่ะ ค่อยๆใส่ไป C ไม่ได้ขายของว่าง มันก็เหลืออันเดียวแล้วล่ะครับ C C ก็ต้องขายพวงกุญแจ พวงกุญแจ ใช่ C ก็ต้องขายพวงกุญแจแล้วแหละ บังคับแล้ว ต่อไปครับ เอ่อ มันก็เหลือที่เดียวนะ เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น E แล้วครับ ใช่ น่าจะครอบครอบคลุมสมบูรณ์นะ โอเค เพราะนั้นถามว่า E ขายอะไรก็ตอบ E ขายโปสการ์ดนะครับ ใช่ ได้นะ แล้วก็ A ขายอะไร A ขายอาหารว่างนั่นเองนะครับ ตอบข้อห้า ได้นะ ชึบ โอเค ไม่ยากนะ ต่อครับผม ใกล้จบแล้ว โอเค กิจกรรมที่มนุษย์ต้องกระทำครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นแนวการอ่านจับใจความนะครับ จับใจความ โอเค เพราะฉะนั้นแนวอ่านจับใจความเนี่ย keyword เลยก็คือมันจะต้องเน้นครอบคลุมน้องๆ หาอะไรที่มันแทนครอบคลุมอ่ะ ประมาณนี้ เอามาเริ่มกันครับสามเจ็ดครับกิจกรรมของมนุษย์ที่ต้องกระทำครับ การฟังครับ เป็นกิจกรรมที่ คนทำรองลงมาจากการหายใจเท่านั้น โอเค การฟังมีความสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวครับอาอาชีพสังคมและคนในครอบครัว ถ้าคนทำงานได้เรียนรู้ถึงการฟังอย่าง มีประสิทธิภาพ โอเค ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเขาโฟกัสในเรื่องของการฟังที่มีประสิทธิภาพจะเกี่ยว จะทำให้เอ่อยังไงหายใจกับความสำคัญอ่ะอะไรลองดูที่ choice ดิ คนทำงานได้เรียนรู้ถึงการฟังย่อมมีประสิทธิภาพครับ การฟังเป็นกิจกรรมที่คนควรทำเรามา อันนี้แม่งโคตรกำปั้นทุบดินเลยอันนี้เอาออกเลยนะครับ ไม่ครอบอ่ามันไม่ได้ครอบคลุมนะ ข้อ สาม การฟังมีความสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิต อือฮึการฟังมีเป็นกิจกรรมที่ มนุษย์ต้องกระทำอันนี้เอาออกครับ ไม่น่าใช่ เป็นธรรมชาติที่ต้องเจอเอาออก การฟังมีความสำ การฟังมีความสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิต คนที่ทำงานคนทำงานได้เรียนรู้ถึงการฟังอย่างมีประสิทธิภาพคน พี่ว่าน่าจะข้อสามนะครอบคลุมที่สุดนะกิจกรรมที่มนุษย์ต้องกระทำคือการฟังมีกิจกรรมที่สำคัญลงมาจากการหายใจเท่านั้นการฟังมีความสำคัญต่อความสำเร็จเนี่ยแม่งชัดเจนเลย มีผลต่อความสำเร็จนะครับ ตอบข้อสามนะครับ ง่ายๆเลยโอเค นะข้อสามนะครับ ต่อครับผม สามแปดครับน้ำดื่มเป็นน้ำใช้เพื่อแก้กระหายครับเป็นสิ่งจำเป็นแก่ร่างกายครับ แต่น้ำดื่มอีกหนึ่งฮะอีกหนึ่งอีกชนิดหนึ่งเหรอโอเคเป็นของไม่จำเป็นครับมีไว้เพื่อแก้กระหาย จึงไม่จำเป็นต้องหัดดื่มน้ำชนิดนี้ได้แก่น้ำเมาโอเคโอเคโอเค น้ำเมาน้ำเมาน้ำเมาเรียกว่าดองเมลัยโอเค น้ำชนิดนี้ได้แก่ น้ำเมาเป็นที่ดองเรียกว่าเมลัยอันนี้กำปั้นทุบดินเอ่อน้ำดองเป็นสิ่งจำเป็นแก่ร่างกายอันนี้ไม่ใช่เลยครับ น้ำดองที่ไม่จำเป็นไม่ได้มีไว้เพื่อแก้กระหาย เออแล้วมันจะย้อนทำไม แบบย้อนคำพูดทำไม น้ำดองเป็นน้ำที่ใช้ดื่มเพื่อแก้กระหายอันนี้ไม่ใช่ครับ เมลัยคือเหล้านี่คิดเองทั้งนั้นเลยข้อห้าคิดเองทั้งนั้น ใจความสำคัญน้ำชนิดนี้ได้แก่น้ำเมาที่เป็นของดองเรียกว่าเมลัย อือฮึน้ำดอง น้ำดองเป็นสิ่งจำเป็นกับร่างกายครับ แก่ร่างกายน้ำดองเป็นน้ำที่ใช้ดื่มเพื่อแก้อันนี้ไม่ใช่นะน้ำดองที่ไม่จำเป็นไม่ได้มีไว้เพื่อแก้กระหายเออน่าจะต้องข้อสามแล้วน้องๆมันดูดีสุดแล้วแหละ น้ำดองไม่ได้มีไว้แก้กระหายนะ ใช่น้ำดื่มเป็นน้ำที่แก้กระหายแล้วข้อข้อหนึ่งได้ไหม น้ำชนิดได้แก่น้ำเมาที่เป็นของดองเรียกว่าเมลัย น้ำชนิดนี้มันพูดถึงแบบอารมณ์ประมาณว่า อืมไงอะน้ำดองที่ไม่ น้ำดองที่ไม่จำเป็น ไม่ได้มีไว้เพื่อแก้กระหายเดี๋ยวลองแกะหน่อย นะครับน้ำดื่มเป็นน้ำที่ใช้เพื่อแก้กระหายเป็นสิ่งจำเป็นแก่ร่างกาย ใช่อันนี้คือจำเป็นต่อร่างกายครับแต่น้ำดื่มอีกชนิดหนึ่งครับเป็นของไม่จำเป็นโอเคชัดเจนมันบอกอยู่แล้วนะว่าไม่จำเป็นไม่ได้มีไว้เพื่อดื่มเพื่อแก้กระหาย โอเคเพราะฉะนั้นไอ้น้ำดื่มชิ้นนั้นก็คือน้ำดองพี่ว่าดีสุดก็ข้อสามนะครับ โอเคใกล้จบแล้วน้องๆสามเก้าครับสงครามอ่าวเปอร์เซียไอ้สงครามเนี่ยออกเยอะนะน้องๆชอบมากเลยพี่ว่าล่าสุดอาจจะออก สงครามอิสราเอลอะไรอย่างงี้ด้วยนะแบบเมื่อก่อนมันออกนี่นะล่าสุดมันออกสงครามยูเครนรัสเซียนะครับ โอเคอ่ะสามเก้าครับสงครามอ่าวเปอร์เซียยุติแล้วครับซัดดัมสร้างเซอร์ไพรส์สั่งถอนทหารทั้งหมดนะครับออกจากคูเวตยังไม่มีเงื่อนไขแต่ยังปากแข็งอ้างว่า ประสบชัยชนะตามเป้าหมายนะครับพันธมิตรสุดดื้ออ่า พันธมิตรสุดดื้อด้านได้คืบจะเอาศอกยันทิ้งระเบิด นะครับหากข้าศึกไม่ยอมทิ้งอาวุธ โอเคอ่ะข้อใดสรุปถูกต้องครับพันธมิตรสุดดื้อด้านนั้นได้คืบจะเอาศอกยันทิ้งระเบิดหากไม่ เอ่อยอข้าศึกไม่ยอมทิ้งอาวุธปากแข็งอ้างว่าประสบชัยชนะตามเป้าหมายซัดดัมสร้างเซอร์ไพรส์สั่งถอนทหารทั้งหมดออกจากคูเวต โอเค keyword ก็คือสงครามมันยุติแล้วน้องๆทั้งหมดเนี่ยมันพูดไปเลยก็คือสรุปก็คือสงครามมันยุติแล้วเลยชัดเจนเลย ตรงๆนะครับดังนั้นข้างบนสามสิบเก้าเนี่ยสามารถสรุปได้สั้นๆก็คือข้อสี่สงครามยุติแล้วนั่นเองอ่าโอเคต่อไปข้อสิบรู้สึกจะเป็นประเด็นใช่ไหมเหมือนกับเคยเป็นข่าวจริงๆโอเคครับจากประเด็นในข่าวปัจจุบันนะครับมีดาราที่ตั้งโครงการว่ายน้ำเพื่อรับบริจาคนะครับมา มาช่วยแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับท้ายที่สุดดาราคนดังกล่าวว่ายน้ำปลอดภัยและได้รับเงินตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ทุกคนจับตาดูว่าจะทำยังไงกับเงินบริจาคข้อใดสรุปความสำคัญมากที่สุดนะครับ เงินบริจาคใครๆก็อยากได้นี่คือเราคิดเองแล้ว เกาไม่ถูกที่คันเราก็คิดเอง โครงการว่ายน้ำเออนี่ค่อนข้างครอบคลุมครับ คนดังทำเลยก็มีคนจะตามหอนี่ก็แลดูคิดเองนะ ใช่คือมันเขาว่าคิดเองหมายความว่ามันไม่ได้อยู่ในบทความน้องๆใช่ นะสรุปไม่แน่นอนว่าจะแบ่งเงินอันนี้ก็คือไปไกลเลย โอเคข้อสามนะครับได้นะโอเคอ่ะถ้างั้นก็น่าจะจบละสี่สิบ ข้อนะครับหวังว่าน้องๆคงจะได้ไอเดียนะครับประมาณนี้แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือไปดูเล่นได้นะเนี่ยมันจะสามารถกดลิงก์ก็ไปเรียนได้อันนี้จะเป็นข้อสอบเอ่อเชาวรุ่นแบบ รุ่นในอดีตนะครับซึ่งก็ก็ดูผ่านๆแล้วกันนะครับหลังๆมันไม่ค่อยออกแล้วน้องๆไอ้พวกเนี้ยแต่ว่า ก็ไม่แน่นะมันอาจจะหลุดมาก็ได้นะเพราะว่าบางปีเนี่ยมันก็เอาของเก่าแบบย้อนหลัง สามสี่ ปี ห้า ปีมาออกแบบนานๆแบบเซอร์ไพรส์เด็กน้อยอย่างเงี้ย ประมาณนั้นโอเคหวังว่าน้องๆคงจะได้ความรู้ในเรื่องของจำลองสอบรู้ตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จะได้แบบ รู้ตัวไงว่าเราจะต้องแบบฝึกตรงไหนเพิ่มเติมก่อนสอบนะดีกว่าไปแบบไปเละในข้อสอบในห้องสอบจริง โอเคโดยรวมแล้วไอ้ตัว part ตรงนี้ครับน้องๆก็ทำกันได้เกินครึ่งกันหลายคนเหมือนกันนะครับก็โอเคดีละ แล้วก็ข้อสอบที่จะค่อนข้างแบบครอบคลุมนะครับ โอเคเอาละประมาณนี้ครับก็จบอย่างเป็นทางการในเรื่องของจำลองสอบ TPAT หนึ่งของพี่นัทนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจคอร์ส อ่าคอร์สแบบลุยโจทย์ของพี่นัทเป็นคอร์ส TPAT หนึ่งนะครับก็ไป ไปสอบถามได้เออไปติดต่อได้ประมาณนี้นะครับก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละอันนั้นมันค่อนข้างใช้ประสบการณ์ในการออกข้อสอบให้มันใกล้เคียงข้อสอบจริงป่ะวันนี้ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวน้องๆไปในส่วนถัดไปกัน